พาณิชย์จัดธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดสุรินทร์นำสินค้าอุปโภคบริโภค 10 หมวดกว่า 500 รายการ ลดสูงสุด 60% และยังมีสินค้าไฮไลท์ทั้งไข่ไก่น้ำตาลทรายน้ำมันปาล์มข้าวหอมมะลิ สินค้าชุมชนในจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดชายแดนอีก 6 จังหวัด มาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพ และเพิ่มทางเลือกในการซื้อสินค้า และเชื่อมโยงสินค้าจากผู้ประกอบการจังหวัดสุรินทร์รวมทั้งส่งเสริมเพิ่มมูลค่าสินค้าชายแดนโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นายประภาสศรีจันเวียงเป็นประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ซึ่งกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการจัดงานเพื่อเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายภารกิจของกระทรวงพาณิชย์ในระยะสั้นและระยะยาวโดยได้มอบ7นโยบายสำคัญภายใต้แนวทาง Quick Big Win ที่มุ่งให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางเศรษฐกิจโดยเร็วพร้อมสร้างรากฐานที่มั่นคงและยั่งยืนและเน้นการทำงานของกระทรวงต้องยึดหลักร่วมมือโปร่งใสประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดและได้กำหนดแนวทางการทำงานให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมในการดูแลค่าครองชีพประชาชนรวมทั้งดูแลเศรษฐกิจชายแดนไทยกัมพูชาเสริมความแข็งแกร่งให้แก่ผู้ประกอบการรายกลางและรายย่อยและเพิ่มมูลค่าสินค้าไทยโดยเน้นช่วยเหลือเป็นพิเศษใน 7 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาจึงได้จัดงานจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 ตุลาคม 2568 ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาสวนใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมประภาสศรีจันเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับจากเหตุการณ์ปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมเป็นต้นมานะครับจนถึงวันที่ 9 สิงหาคม 2568 ที่ปิดศูนย์พักพิงนะครับทำให้พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ของพวกเราได้รับผลกระทบในด้านเศรษฐกิจชีวิตความเป็นอยู่อย่างมากเลยครับต้องขอบคุณทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ ทางกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในที่ได้จัดโครงการ ธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจ ชายแดนมาที่จังหวัดสุรินทร์นะครับโดยจัดวันที่ 22 ถึง 24 ตุลาคม 2568 โครงการนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้ จับจ่าย เลือกซื้อสินค้าที่ราคาประหยัดและมีคุณภาพรวมทั้งเป็นสินค้าในแนวพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการผู้ผลิตกลุ่มโอท็อปต่างๆให้ได้มีรายได้มากขึ้นนอกจากนั้นก็ยังมี โครงการรถโมบายไปในพื้นที่ของอำเภอปราสาทอำเภอสังขะอำเภอพนมดงรักด้วยเพราะฉะนั้นในวันที่ 22 ถึง 24 นี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาที่สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาหรือสวนใหม่ของพวกเรานะครับเพื่อที่จะได้เลือกซื้อสินค้าราคาประหยัดและมีคุณภาพเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการของพวกเราครับ